ฌอห์น จินดาโชติที่สนิทสนมกับเอสเธอร์สุปรีย์ลีลาเพราะว่าได้ร่วมงานด้วยกันในละครเล่ห์ราตรีที่แม้ยังไม่ on air แต่ก็มีข่าวกุ๊กกิ๊กกันนอกจอแล้วค่ะทั้งนี้นักแสดงหนุ่มเปิดเผยว่าเป็นเพราะต้องร่วมงานจึงได้คุยกันบ่อยขึ้นแต่ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษและตนเองก็เอ็นดูเอสเธอร์ในฐานะของพี่ชายมากกว่าค่ะ
คือด้วยเราเข้าพระเข้านางบ่อยสุดคือเราเอ็นดูเขาน้องเขาอยู่แล้วครับน้องก็เป็น
เห็นว่าอยู่ใน เห็นว่าอยู่ในกองเราจะแบบว่า
อะไรฮะ
เออดู take care ดูแบบกุ๊กกิ๊ก
กุ๊กกิ๊กอะไรกันเออ
คือผมเป็นผู้ชายด้วยแหละครับแล้วก็ในกองนี้ก็มีผู้หญิงก็ไม่กี่คนน้องเนี่ยอาจจะใหม่สำหรับทางช่องแกรมมี่ของเราตัวผมเองก็เคยร่วมงานกับทางช่อง3มาก็จะพอคุ้นหน้าคุ้นตาน้องก็จะสามารถที่จะแบบเฮ้ยพูดถึงบุคคลที่3 4ที่เรารู้จักกันได้อย่างง่ายแล้วก็สะดวกใจที่จะคุย
มีอะไรกุ๊กกิ๊กอย่างที่มีข่าวออกมาแซวๆ
อ๋อไม่ข่าวด้วยเหรอฮะ <laughs> จริงๆมันถ้าแซวก็เป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเราสนิทกันคือผมว่าผมก็ทำหน้าที่พี่ชายที่ดีนะ
อ่า
คือจะให้ความห่างเหินก็คงไม่ใช่
ต้องเล่นละครด้วยกันตั้งสองเรื่องเลยอย่างเงี้ย
เรียกว่า
ครับ
มันจะมีโอกาสไหมล่ะเพราะมันต้องได้เจอกันบ่อยใกล้ชิดกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ฌอน
โอ้ย ก็ณตอนนี้มันเป็นอยู่มันก็ดีครับ แล้วผมไม่ มันไม่อาจจะไม่น่ารักสักเท่าไหร่ที่บอกว่าผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปชงอะไรอย่างเงี้ยว่ามันคงไม่น่ารักสักเท่าไหร่ปล่อยให้เวลามันตามความเหมาะสมและส่วนตัวน้องผมว่าน้องยังเด็กอยู่
ค่ะ
สิ่งที่เขาตั้งใจที่สุดคือการทำงาน
ว่าละครจบแต่ความสัมพันธ์ยังไม่จบว่า
คือด้วยเรื่องต่อไปยังต้องถ่ายครับแล้วก็ผมว่าด้วยผู้หลักผู้ใหญ่มองว่า เคมีในการทำงานที่เขาเห็นอาจจะไปทางได้และอีกอย่างหนึ่งเราเป็นนักแสดงอิสระทั้งคู่
คนที่แบบเคมีตรงกันสุดท้ายก็ไม่ค่อยรอดที่จะต้องเป็นแฟนกันตอนจบอะไรอย่างนี้
ซะส่วนใหญ่แต่ผมไม่ฟันธงแล้วกันว่าทุกคู่หรือว่าไม่รอดทุกคู่ให้ความเอ็นดูเขาละกันในส่วนตัวเราก็ยังมีความสุขการทำงาน
เขาพอจะเข้าสเปคเราบ้างไหมคะอย่างเอสเธอร์เนี่ย
จริงๆผมเป็นคนไม่ทำไมเราคุยเรื่องนี้กันนะตลกเลย จริงๆเป็นคนไม่มีสเปคครับขอแค่คุยรู้เรื่องนะครับเข้ากับสังคมของเราแล้วก็ครอบครัวเราได้และที่สำคัญที่สุดเราเป็นผู้ชายเราต้อง take care เขาแล้วก็ครอบครัวเขาได้เหมือนกัน โอ้ยลุ้นผมว่ามาลุ้นเรื่องงานก่อนดีกว่าครับเพราะว่างานจะเป็นไงเรื่องความสัมพันธ์ยังไงถ้าเราเริ่มต้นด้วยความสัมพันธ์ที่ดีครับไม่ว่าไงมันก็จะไปจบด้วยดี
ฌอห์น จินดาโชติยืนยันด้วยว่าตอนนี้ทั้งคู่เป็นพี่น้องที่สนิทกันเพราะการทำงานและก็คอย take care อีกฝ่ายเพราะในฐานะน้องที่น่ารักคนหนึ่งค่ะซึ่งก็อยากให้ทุกคนมาลุ้นกันเรื่องงานของทั้งคู่มากกว่า ในขณะที่เอสเธอร์สุปรีย์ลีลาให้สัมภาษณ์ถึงกระแสคู่ขวัญครั้งนี้ว่าถือเป็นโอกาสดีที่ได้ร่วมงานกันยืนยันไม่กุ๊กกิ๊กกันนอกจอตามที่มีข่าวค่ะพร้อมกับชมด้วยว่าหนุ่มฌอห์นเป็นพี่ที่น่ารักคนหนึ่งแต่ตอนนี้ขอโฟกัสเรื่องงานก่อนค่ะ
พี่ฌอห์นน่ารักค่ะก็ ทำงานครั้งแรกก็รู้สึกเกรงๆแล้วก็มีเขินบ้างแต่ว่าพอเหมือนแบบว่าผ่านไปสัก2-3คิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าชินนะพี่เขาเป็นคนแบบตลกแล้วก็ตั้งใจทำงานด้วยความที่แบบว่าเข้าฉากด้วยกันแบบว่ามันมีฉากที่แบบค่อนข้างเข้าคู่กันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยต้องแบบว่า ทำความรู้จักสนิทสนมที่แบบว่าเวลาเล่นเราจะได้ไม่เคอะเขินกัน ส่วนตัวเราก็ไม่ได้ปิดแต่ว่าเราก็คือเหมือนด้วยโฟกัสที่เรื่องของงานด้วย
สเปคไหม
ถามว่าใช่สเปคไหมจริง ๆ แล้วหนูไม่ใช่คนไม่มีสเปคเป็นคนไม่มีสเปคค่ะ
อา
แต่ว่าพี่เขาก็น่ารักดีค่ะ คือเหมือนแบบว่าเราทำงานกันแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยซึ่งก็ต้องขอบคุณที่แบบว่าชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งพี่เขาเป็นพี่ที่ดีแล้วก็เป็นสุภาพบุรุษมากๆค่ะ
อา อาๆ
ชอบพี่เขาเป็นคนที่แบบว่ามีค่อนข้างมีความคิด เวลาเขาพูดหรือเวลาเขาเขียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเวลาคุยกับเขาเราชอบคุยกับเขานะเพราะว่าเขาดูแบบว่าดูเหมือนแบบว่าเอ้ยสอนเราได้ดูเหมือนไกด์ทางเราก็ตอนนี้เราก็ไม่ได้คุยกับใครด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่บอกคือหนูทำงานตอนนี้7 วันถ่ายละครอย่างเดียวเลย ซึ่งก็มีโอกาสที่แบบก็เจอแต่แบบคนในกองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ไปเจอใครที่ไหนใช่
อืม การเรื่องงานก่อนอนาคตว่ากันอีกทีหนึ่ง
ใช่ อนาคตค่อยว่ากันอีกที
สำหรับเอสเธอร์และฌอห์นต่างเป็นนักแสดงอิสระด้วยกันทั้งคู่ ซึ่งในละครเรื่องเล่ราตรีก็ได้มาร่วมงานเป็นพระเอกนางเอกให้กับช่องวันในเครือแกรมมี่ เลยทำให้ค่อนข้างสนิทสนมกันจนมีข่าวหวานนอกจอ แต่สุดท้ายก็ได้รับการปฏิเสธจากทั้งคู่ค่ะ